You like jewelry, you like blue sky, you like strawberry, you like music, but when you like best.
เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณหนึ่งครับ แต่เป็นประสบการณ์ของเพื่อนของคุณหนึ่งอีกที เกิดขึ้นเมื่อประมาณหลายปีก่อน ที่หอพักแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โดยคุณหนึ่งได้เล่าว่า เมื่อก่อน สมัยที่ผมเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ผมเป็นคนต่างจังหวัด ที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ จึงต้องเช่าหออยู่ และตลอดเวลาที่อยู่หอตอนปีหนึ่ง ก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งผมขึ้นปีสอง ผมก็ได้มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าบอย บอยเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ตอนผมเรียนอยู่ปีสอง เราได้เรียนคณะเดียวกัน สาขาเดียวกัน ทำให้เราทั้งสองคนนั้นซีกันมาก ด้วยความที่อยู่หอคนเดียวมันเปลือง ผมเลยได้ชวนบอยมาอยู่ด้วยกัน แต่พอผ่านไปสักพัก บอยมันก็มีแฟน ผมเลยต้องปลีกตัวมาอยู่อีกหอหนึ่ง เพราะเกรงใจบอย จนประมาณ 3-4 เดือนผ่านมา ที่ผมได้ย้ายไปอยู่ที่หออื่น และหลังจากเข้าเดือนที่5บอยกับแฟนก็เริ่มทะเลาะกันรุนแรง เหตุเพราะฝ่ายหญิงคิดว่าบอยไปมีคนอื่น ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ จนมาวันหนึ่ง แฟนของบอยนั้นน้อยใจ จนได้คิดสั้น ด้วยการกระโดดตึกออกมาจากหน้าต่างห้อง ตกลงมาเสียชีวิตทันที ในขณะที่บอยนั้นกำลังหลับอยู่ หลังจากนั้นก็มีข่าวครึกโครมไปทั่ว แต่ผมนั้นยังไม่ทราบ เพราะว่าอยู่กันคนละหอกับบอย จนวันรุ่งขึ้น ผมก็ได้ไปเรียนตามปกติ แต่ที่แปลกก็คือ วันนี้บอยมันมาเรียนคนเดียว ไม่ได้มากับแฟน ผมจึงถามบอยไปว่า ทำไมมาคนเดียววะ บอยก็ได้แต่อ้ำๆอึ้งๆไม่ยอมตอบ พวกผมก็ถามไปถามมา จนบอยมันยอมตอบว่า แฟนมันกระโดดตึกตาย พวกผมนี่อึ้งไปพักใหญ่เลย แต่ถึงจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น บอยมันก็ไม่ยอมย้ายห้อง ด้วยความที่บอยไม่ค่อยมีเงิน เพราะ มันจะต้องเสียค่ามัดจำเยอะมากในการย้ายหอ จึงทำให้บอยนั้นยังไม่ได้ย้ายไปไหน คืนแรก หลังจากที่แฟนของบอยเสียชีวิต ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่พอผ่านมาคืนที่สองเนี่ย บอยได้เล่าว่า ขณะที่กำลังนอนดูทีวีอยู่ อยู่ๆบอยก็ได้ยินเสียงแฟนลอยแว่วมา แต่ก็ฟังไม่ได้ศัพท์ จึงต้องลองปิดทีวี และก็ยังคงได้ยินเสียงแฟนของบอยอยู่ โดยเสียงนั้น ได้เรียกชื่อ บอย บอย ตอนนั้น พวกผมได้ฟังแล้วก็ขนลุกซู่เลยครับ แต่บอยมันกลับบอกว่า ก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก เพราะยังไงก็คือแฟนที่เสียไป คืนต่อมา เสียงของแฟนบอยก็ยังคงแว่วมาอีกเช่นเคย โดยเสียงนั้นได้พูดว่า บอย ไปอยู่ด้วยกันไหม พูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ไม่หายไปสักที บอยจึงได้ตอบกลับไปว่า ไม่ไป เพราะยังเรียนไม่จบ และหลังจากนั้น บอยก็โดนสารพัดอย่าง เช่นดึงขาบ้าง ดึงผมบ้าง จนบอยนั้นเริ่มทนไม่ไหวแล้ว จึงได้มาปรึกษาพวกผม ผมเลยแนะนำบอยให้ไปวัดแห่งหนึ่ง ชื่อดังมากในย่านนั้น พอไปถึง ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงพ่อท่านฟัง หลวงพ่อ ก็ได้ให้พ่อหมอในวัดที่พอมีวิชาอาคมมาช่วย พอพ่อหมอได้ฟัง ก็ได้บอกมาว่า เธอคนนี้ ฆ่าตัวตายด้วยจิตที่ยึดติดสิ่งสิ่งหนึ่ง และสิ่งสิ่งนั้นก็คือบอย ยังไงเขาก็จะกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อหมอเลยเสนอให้บอยลงไปนอนใต้เตียงเป็นเวลา7 คืน และห้ามออกจากเตียงโดยเด็ดขาด วิญญาณนั้นจะมองไม่เห็นบอย เป็นการแก้เคล็ด หากพ้น7 วันไปได้ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับบอยอีก พอบอยกลับไปที่หอ ก็ได้ทำตามที่พ่อหมอท่านบอก เมื่อตกกลางคืน ก็จะจัดที่นอนอยู่ใต้เตียง โดยผ่านไป3 วัน ก็ไม่เห็นบอยจะมาเล่าอะไรให้ฟังอีก จนกระทั่งถึงวันที่4ซึ่งวันนั้นเป็นวันสอบ แต่บอยกลับไม่ได้มาสอบ พอสอบเสร็จ ผมจึงได้โทรหาบอย แต่ก็ไม่มีคนรับสาย พวกผมจึงตัดสินใจไปหาบอยที่ห้อง แต่ห้องก็ล็อกอยู่ ผมจึงบอกแม่บ้านให้หากุญแจสำรองให้ เพื่อที่จะได้เปิดเข้าไปในห้องบอย แต่พอเปิดเข้าไปเนี่ย มันก็ได้กลิ่นเหม็นโชยมาปะทะจมูก เหม็นจนไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดี ในห้องก็ปิดผ้าม่านอยู่ จึงมืดมากทำให้มองไม่เห็นอะไร แม่บ้านก็ได้เดินสำรวจภายในห้อง และก็เกิดไปสะดุดอะไรบางอย่างจนเกือบล้ม ผมก้มลงไปดู ปรากฏว่า เป็นแขนของบอยที่ยื่นออกมาจากใต้เตียง ผมจึงรีบยกเตียงขึ้นกับเพื่อนอีก2 คน ก็เห็นสภาพของบอย คือนอนกางแขนออกมานอกเตียง ตาค้าง ลิ้นจุกปาก และมีรอยเขียวช้ำรอบคอ เหมือนกับถูกบีบคออย่างแรง ผมก็ได้นึกถึงพ่อหมอคนนั้น ที่บอกให้บอยนอนใต้เตียงเป็นเวลา7 วัน เพื่อเป็นการแก้เคล็ด วิญญาณจะได้หาบอยไม่พบ แต่นี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกผมจึงรีบขึ้นรถแท็กซี่ไปวัดเดี๋ยวนั้นเลย พอไปถึง ผมก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อหมอฟัง พ่อหมอแกก็แปลกใจ และถามกลับมาว่า ตอนแฟนบอยกระโดดตึกเนี่ย เธอเอาส่วนไหนลงพื้นก่อน เอาขา หรือว่าเอาหัวลงก่อน พวกผมก็ไม่ทราบ จึงได้โทรถามแม่บ้าน ก็ได้ความว่า สภาพศพของแฟนบอยนั้น หัวแตกยุบ คอหัก คงเป็นเพราะเอาหัวลงพื้นก่อน พ่อหมอก็เลยบอกว่า เธอคนนั้นที่มาหาบอย เธอไม่ได้เอาเท้าเดินมา แต่เธอเอาหัวไถมากับพื้น จึงทำให้มองเห็นบอยที่อยู่ใต้เตียง เธอก็เลยเอาบอยไปได้ และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของแอบอยู่ใต้เตียงครับ